มากกว่าเพื่อน ยิ่งกว่าแฟน เรียกว่าเฟื่อน นุ๊กปายเผยสถานะของทั้งคู่นะคะ ตอนนี้เรียกว่าเฟื่อน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้เป็นกระแสไม่หยุดไม่หย่อนเลยจริงๆสำหรับคู่จิ้นนุ๊กปายจากประเด็นที่นุ๊กธนดลนะคะ ได้ถูกแฟนเก่าของเขาออกมาแฉ ล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะคะ ทั้งคู่ได้ไปงานประกาศรางวัล Fever Awards สองพันยี่สิบ และทั้งคู่ก็ได้รับรางวัลบุคคลที่ถูกกล่าวขวัญมากที่สุด และรางวัลนักร้องศิลปินดูโอฟีเวอร์ค่ะหลังจากที่ประกาศรางวัลแล้วก็รับรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมที่นักข่าวจะสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ซึ่งปายก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางนักข่าวว่าเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ มันเป็นอดีตไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้เช่นเดียวกับนุกนะคะ นุกก็ออกมาพูดว่าขอให้เรื่องนี้เป็นเพียงแค่อดีตค่ะ ปัจจุบันนี้นุกมีความสุขกับการทำงาน และมีความสุขกับป๊ายปายนะคะ ที่ได้ทำงานร่วมกัน ซึ่งตัวนุกเองนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่แฟนเก่าออกมาแฉนะคะ ตัวนุกเองก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับ จากค่ายเพลงจากพ่อแม่ของตัวเองและก็พ่อแม่ของปายปาย และที่สำคัญนะคะกำลังใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือปายปายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะทางนักข่าวก็ได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องความเป็นคู่จิ้น คู่จริง หรือว่าเป็นคู่ปลอมกันแน่นะคะนุกธนดลก็ออกมาพูดว่าเรื่องนี้ถ้าย้อนกลับไปถ้าหลายๆคนสังเกตดูจะเห็นได้ว่านุกก็เล่นกับปายอยู่แบบนี้ประจำเสมอๆและปายเองนะคะก็ไม่เคยประกาศตัวว่าเป็นแฟนกับนุกอีกด้วย ซึ่งเอาตามตรงเลยนุกก็คือเป็นมากกว่าเพื่อน เป็นมากกว่าแฟน เป็นมากกว่าทุกๆอย่างเลย หรือจะใช้คำว่าเฟื่อนก็ได้ เป็นมากกว่าทุกอย่างเลยก็คือใช้คำว่าเฟื่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นมากกว่าแฟนแล้วก็เป็นมากกว่าเพื่อน เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างที่เป็นความสุขให้กันและกันค่ะ ส่วนเรื่องโอกาสที่จะเป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้มันเป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งทางปายเองนะคะ ก็ได้เสริมว่าผ่านทุกช่วงเวลามาด้วยกันทำให้เรารักกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักและความสุข ซึ่งอนาคตในความสัมพันธ์ของเรานั้นจะเป็นยังไง ขอปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า จะเป็นแฟนกันก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม หรือต่างคนต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวก็ไม่มีใครรู้นะคะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า ส่วนตอนนี้นะคะ ทางนุกเองก็ยืนยันว่าเป็นเฟื่อนกัน เฟื่อนก็คือเฟื่อน และตอนนี้นะคะ ล่าสุดทั้งคู่ก็เปลี่ยนจากการเป็นคู่จิ้นเป็นคู่บุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เลยเป็นที่มาของคำฮิตคำใหม่นะคะ นั่นก็คือคำว่าเฟื่อนนั่นเอง เฟื่อนก็คือมากกว่าเพื่อนมากกว่าแฟน เรียกว่าเฟื่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ